ฮัลโหล สวัสดีค่ะ มาพบกับกวางนะคะ ช่อง kwangtarot ค่ะ คลิปนี้นะคะจะเป็นคลิป 12 ราศีค่ะ จะเป็นของชาวราศีมังกรนะคะ เป็นของเดือนธันวาคม 2567 ค่ะ แล้วก็เป็นดวงโดยรวมทั้งหมดนะคะ ไม่ได้อ้างอิงถึงบุคคลใดบุคคลหนึ่ง ดังนั้นอาจจะมีตรงบ้าง ไม่ตรงบ้าง หรืออาจจะไม่ตรงกับใครเลยก็เป็นไปได้นะคะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมค่ะ ดูได้ทุกสถานะเลยค่ะ ไม่ว่าคุณจะเป็นคนโสด ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจน คนมีคู่แอบรักแอบชอบก็สามารถดูในคลิปนี้ได้นะคะท่านใดที่สนใจอยากดูดวงส่วนตัวกวางนะคะ ก็สามารถจิ้มลิงก์ด้านล่างนะคะ หรือไม่ก็แอดมาได้เลยค่ะ ใส่ตัวแอดนะคะ แล้วก็ kwangtarot ค่ะเดี๋ยวเราจะไปเริ่มกันเลยค่ะ มาดูเรื่องราวของคุณกับเขากันนะคะ ว่าในช่วงนี้เป็นอย่างไรบ้างค่ะกวางเปิดไพ่ไว้ให้แล้วส่วนหนึ่งค่ะ ไพ่ใบแรกนะคะ เป็นไพ่เด็กถือเหรียญค่ะ คนที่คุณคุยอยู่นะคะ อาจจะเป็นชาวธาตุดินค่ะ ธาตุดินมีราศีมังกร ราศีพฤษภ แล้วก็ราศีกันย์ค่ะ แล้วก็ตามด้วยไพ่ The Sun นะคะ แล้วก็ Temperance ค่ะ คนคนนี้นะคะอาจจะเป็นชาวราศีธนูด้วยก็ได้ค่ะ หรือไม่ก็อาจจะเป็นคนที่อยู่ต่างถิ่นต่างแดนนะคะเป็นความสัมพันธ์ที่เราอาจจะต้องคุยกันผ่านทางโซเชียลเน็ตเวิร์กซะส่วนใหญ่นะคะ หรือว่าการที่คุณสองคนเนี่ยรู้จักกันก็ผ่านทางออนไลน์ ผ่านทาง dating application ต่างๆ แบบนี้ก็เป็นไปได้ค่ะ ดูจากไพ่3ใบนี้นะคะ ที่กวางเปิดมาชุดนี้นะคะ ความสัมพันธ์นี้อาจจะเป็นความสัมพันธ์ที่ยังไม่ชัดเจนค่ะ แล้วไม่ชัดเจนมาเป็นระยะเวลานานแล้วด้วยค่ะนะ เพราะมันมีไพ่เหรียญขึ้นมา เหรียญมันคือความแบบ slow motion ไปเลยนะคะ มันเป็นในรูปแบบนี้ค่ะ อารมณ์ประมาณว่า คุยคุยกัน ถ้าเกิดทะเลาะกันไม่พอใจกันนะคะ ก็ห่างกันออกไปเลย แล้วพอห่างออกไปเนี่ย แล้วก็กลับมาคุยกันใหม่แบบนี้ค่ะ อาจจะอยู่ในรูปแบบนี้ก็ได้ แล้วเป็นมาบ่อยแล้วด้วยค่ะ เดี๋ยวคุย เดี๋ยวเลิกอะไรแบบนี้ค่ะ นะ เนี่ยมันมีไพ่ของการที่ยังคง วนเวียนอยู่ในชีวิตของกันและกันอยู่ตลอดเวลาเลยค่ะ นะคะ ตัวเขาเนี่ยถ้าเกิดคนที่ณตอนนี้ห่างออกไปนะคะ ไม่ได้พูดคุยกันมาสักระยะเนี่ย ก็เป็นไปได้มากๆเลยค่ะ ที่มาส่องชีวิตคุณ มาตามติดชีวิตคุณในโซเชียลเน็ตเวิร์กนะคะ เผลอๆเนี่ยคือใช้แอคหลุมค่ะ ใช้ account ที่เป็นอวตารอะไรอย่างเงี้ยมาคอยส่อง ตัวคุณ เขาอาจจะเอา account จากรุ่นน้องที่ทำงานเขาอะไรแบบนี้ค่ะ เพื่อมาส่องชีวิตคุณก็เป็นไปได้ นะคะ ความมองว่าความรักความสัมพันธ์เนี้ย มันอยู่ในรูปแบบของ ไม่ค่อยโตอะค่ะ เขาคนที่คุณคุยอยู่เนี่ยค่ะอาจจะมีความคิดไม่ค่อยโตสักเท่าไหร่ไม่ค่อยมี common sense สักเท่าไหร่ก็คือไม่ค่อยรู้จิตใจคุณค่ะว่าตัวคุณนั้นคิดอะไรคุณต้องการอะไรเขามักจะตีความหลายๆอย่างไปแบบทื่อๆดื้อๆเลยนะมันก็จะดูแล้ว ความสัมพันธ์เนี้ยดูแล้วไม่มีชีวิตชีวาสักเท่าไหร่นะคะ แล้วกวางก็ยังมองอีกว่าเหมือน คนคนนี้ ที่คุยอยู่เนี่ยค่ะเขาอาจจะเป็นคนที่ไม่ค่อยขยันน่ะ อาจจะเป็นคนที่ไม่ค่อยขยันนะคะนะหรือไม่ก็แบบคือมุ่งมั่นอยู่กับเรื่องของงานไปเลยก็ได้ค่ะ ไม่ขยันแบบสุดโต่งแล้วก็ยุ่งอยู่กับเรื่องของงานไปเลยก็ได้แล้วก็มักจะ นึกถึงในเรื่องของผลประโยชน์เป็นหลักค่ะ คนคนนี้นะคะจะมีเรื่องของผลประโยชน์ตลอดเวลานะคะคือประมาณว่ามันไม่ใช่เรื่องของเงินทองอย่างเดียวก็ได้นะอาจจะเป็นเรื่องอย่างอื่นก็ได้ที่ผลประโยชน์ที่กวางพูดถึงเนี่ยมันอาจจะเรื่องของความรู้สึกค่ะคือเขามักจะทำอะไรที่เขาต้องการอะ อยู่ฝ่ายเดียว ไม่ค่อยถามความเห็นความรู้สึกของคุณสักเท่าไหร่นะคะ คือไม่ค่อยเข้าใจโลกอ่ะ <laughs> อารมณ์ประมาณนั้นนะคะเนี่ยมันอาจจะเป็นเหตุผลหนึ่งก็ได้ที่ความสัมพันธ์เนี้ยมันดูแล้วมันไม่ค่อยคืบหน้าค่ะ มาดูต่อนะคะไพ่6ถ้วยนะคะไพ่6ถ้วย แล้วก็ตามด้วย6ไม้ค่ะ แล้วก็ Emperor ค่ะ ความรักความสัมพันธ์เนี้ยก็อาจจะคุยอยู่กับชาวราศีเมษค่ะหรือไม่ก็อาจจะเป็นชาวต่างชาติไปเลยค่ะต่างชาติต่างภาษาต่างวัฒนธรรมต่างถิ่นต่างแดนนะคะเราก็อาจจะมีความเป็นผู้ใหญ่มากๆนะคะมีความเป็นผู้นำสูงบางครั้งถึงขนาดแบบเจ้ากี้เจ้าการค่ะ ชอบแบบควบคุม นะชอบ control นะคะแล้วก็มีอีโก้ชอบสั่ง อารมณ์ชอบสั่งนะคะ คิดว่าเหมือนเราเป็นลูกน้องนะที่เราก็ไม่ใช่ลูกน้องเนอะเราก็เป็นคนคุยเป็นคนรักแต่ ปฏิบัติกันแบบ ไม่เหมือนกันปฏิบัติกันคือไม่ต่างกันกับลูกน้องเขาอารมณ์ประมาณนี้นะคะ แล้วกวางก็มองว่าความรักความสัมพันธ์ที่ยังห่างกันไปที่ทะเลาะกันไปตึงๆกันไปนะในช่วงเดือนนี้ก็มีโอกาสที่จะกลับมาพูดคุยกันนะคะ กลับมาพูดคุยกันแล้วก็จะมีแนวทางที่มันชัดเจนมากขึ้นแต่ก็อย่างที่บอกค่ะว่าในเมื่อไพ่ใบแรกอะค่ะมันเป็นไพ่เหรียญเนาะ ความสัมพันธ์ที่มันกลับมาคุยเนี่ย มันก็ยังไม่มีแนวทางที่ชัดเจนสักเท่าไหร่ มันอาจจะวนลูปเดิมก็ได้นะคะเดี๋ยวรักเดี๋ยวเลิกเดี๋ยวคุยเดี๋ยวไม่คุยนะหรือว่าเรื่องปัญหาเดิมๆก็เอากลับมาทะเลาะกันอีกนะอาจจะไปอยู่ในรูปแบบนี้ก็ได้นะคะ ดังนั้นนะเราอาจจะต้องระวัง นิดนึงอะค่ะนะถ้าเกิดว่าอยากให้ความรักความสัมพันธ์นี้ไปต่อ แล้วก็อยากที่จะมีคนเขาดาวด้วยนะคะเราอาจจะต้อง วางเรื่องเก่าๆลงไปนะคะแล้วก็มองในเรื่องของอนาคตไปข้างหน้าอะไรอย่างเงี้ยนะคะพยายามอารมณ์อร่วยให้ได้มากที่สุดนะคะอ่ะมาดูต่อนะ มีไพ่หนึ่งไม้นะคะหนึ่งไม้ แล้วก็3เหรียญค่ะ ตามด้วย7เหรียญค่ะ ปัญหาของพวกคุณสองคนเนี่ยค่ะ เกิดจากการไม่ค่อยได้คุยกันเท่าไหร่ คุยกันไม่ค่อยเข้าใจค่ะภาษาเดียวกันก็ยังคุยกันไม่รู้เรื่องเลยไปคนละทิศคนละทางคือก็อย่างที่บอกค่ะว่าตัวเขาคนนี้ไม่ค่อยมี common sense เท่าไหร่คือเราอ่ะเราก็บอกบางทีคุณอาจจะบอกเขาไปแล้วตรงๆแล้วว่าอยากจะไปเที่ยวที่นี่ที่นั่นนะแต่ว่าตัวเขาก็ยัง ไม่เข้าใจ บางทีเรื่องที่มันเข้าใจง่ายๆก็เข้าใจยากเหลือเกิน หรือว่าเขาแกล้ง <laughs> แต่ในไพ่ในนี้นะมันไม่ได้มีคำว่าแบบแกล้งนะ มันเหมือนเขาเป็นของเขาอะค่ะ ถ้าใครที่ไม่ได้ดีลกับคนแบบนี้นะกวางคิดว่าก็น่าจะโล่งอกเนอะ ดูแล้วความรักความสัมพันธ์เนี่ยทั้งคนมีคู่ทั้งความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนนะคะแล้วก็คนโสด จะมีความรู้สึกเหนื่อยๆค่ะ รู้สึกแบบเอื่อยๆอะ ไม่ค่อยที่อยากจะปฏิสัมพันธ์อะไรกับใครสักเท่าไหร่นะคะไม่ค่อยอยากจะคุยกับคนรอบข้างนะคะมันมีฟีลแบบเบิร์นเอาท์อะค่ะ ห่อเหี่ยวไปหมดนะคะมันอาจจะเป็นเพราะว่าดาวพุธก็ได้ค่ะดาวพุธมันตอนนี้มันเดินถอยหลังอยู่เดินถอยหลังไปถึงวันที่16เลยค่ะมันจะมีความเอื่อยๆเหนื่อยๆเนาะแต่ว่าพอหลังวันที่16ค่ะกวางมองว่าเดี๋ยวมันจะดีขึ้นค่ะเพราะมีไพ่เดอะซันขึ้นมานะชีวิตเราจะรู้สึกคึกคักอีกครั้งหนึ่ง เวลาที่ดาวพุธถอยหลังอ่ะ <laughs> ถอยหลังอะนะคะมันจะมีความคิดแบบอื่นๆอ่ะ คิดไม่ออก อย่างเวลาถ้าเราต้องค้าขายเนี่ยปกติอาจจะเป็นคนที่พูดเก่งมาก พูดน้ำไหลไฟดับเลยแต่พอดาวพุธเนี่ยเดินถอยหลังเนี่ยนึกคำไม่ออก ไม่รู้จะแบบ ชักจูงลูกค้ายังไงนะคะหรืออาจจะมีความขี้เกียจไปเลยก็ได้แบบนี้นะ เนี่ยจะมีความแบบขี้เกียจ พอมันขี้เกียจอ่ะมันเหนื่อยหน่ายแล้วอ่ะเราก็ไม่รู้สึกอยากที่จะคุยกับเขาคนนั้นแล้วก็เป็นไปได้นะคะตรงนี้สถานการณ์ที่กวางพูดไปเนี่ยมันสามารถสลับกันได้นะอาจจะเป็นคนนั้นก็ได้ที่มีความแบบเอื่อยเอื่อยอึนอึนอยู่ตลอดเวลานะคะ ไพ่หนึ่งไม้เนี่ยมันเป็นไพ่ของไฟเนาะ ไฟเมื่อเวลา ถ้ามองในแง่ลบอะนะคะของไฟก็คือไฟมอด ไฟดับ นะคะก็เป็นไปได้ถ้านะตอนนี้คู่ของคุณเนี่ยมีความจืดจางลง ไม่หวานอย่างที่เคยแล้วอ่ะเราอาจจะต้อง เติมสไปซ์เข้าไปนะ แบบให้มันแซ่บขึ้นมานะคะอาจจะเปลี่ยนบรรยากาศค่ะไปท่องไปเที่ยวเนาะ อย่างที่ไม่เคยไปมาก่อนไม่เคยไปดินเนอร์ที่นี่ก็ลองไปที่นี่ดูนะคะต้องหาอะไรทำที่มันแบบว่าต่างจากเดิมอ่ะ กวางก็ไม่รู้เหมือนกันว่าจะแนะนำยังไงดีเนาะยังนึกไม่ค่อยออก อย่างถ้าเกิดอาจจะเพิ่มความ18บวกไปนิดนึงก็ได้นะคะนะ โอเคค่ะเดี๋ยวเรามาดูทิศทางความรักความสัมพันธ์ของคุณกับเขากันต่อนะว่าเป็นอย่างไรบ้างค่ะ สรุปแล้วมันจะดีขึ้นไหมนะช่วงกลางเดือนกวางมองว่ายังคงอื่นๆแหละมี8เหรียญค่ะแล้วก็1เหรียญนะคะ แล้วก็9ถ้วยจริงด้วยนะคะก็แค่ช่วงต้นเดือนนะพอท้ายเดือนไปแล้วเนี่ยคือจะค่อนข้างโฟลว์แล้ว จะรู้สึกว่าอยู่ด้วยกันแล้วสนุก อยู่ด้วยกันแล้วเห็นหน้ากันแล้วรู้สึกสดชื่นต่างคนต่างเติมเต็มให้กันและกันนะคะไพ่เลข9นะคะเลข9เนี่ย9หมายถึงความสุขค่ะ เขาจะเป็นความสุขให้คุณและคุณเองก็เป็นความสุขให้เขาเช่นเดียวกันค่ะ ความรักความสัมพันธ์ใครที่มันอืดๆเนือยๆไปไปมามานะมีโอกาสที่จะชัดเจนนะ ปิ้วนะคะมีโอกาสที่ชัดเจนมีไพ่เลข1ขึ้นมาเลข1คือการเริ่มต้นใหม่ค่ะมีโอกาสที่ชัดเจนแล้วก็มีความมั่นคงมากขึ้นใครที่แบบรอการที่แบบ ไปพบครอบครัวของเขาอะไรแบบนี้ก็มีโอกาสที่จะได้พบครอบครัวของเขาในช่วงนี้นะเหมือนกันไป เป็นอีก step นึงอะค่ะ ความสัมพันธ์ที่เป็นแฟนกันเนาะอาจจะพัฒนาไปอีก step นึงแบบนี้ก็ได้ส่วนความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนก็มีโอกาสที่ได้คบกัน นะคะ ไปเขาดาวด้วยกันอารมณ์ประมาณนั้นแล้วความรักความสัมพันธ์เนี้ยจากเมื่อก่อนอะมันไปไปมามาเนาะเดี๋ยวดีเดี๋ยวไม่ดี แต่เดี๋ยวมันจะ smooth มากขึ้นค่ะมันจะมีความสม่ำเสมอมากขึ้นไพ่8เหรียญเนี่ย แสดงถึงความแบบเป็น routine เป็นสม่ำเสมอเขาจะแบบไม่ผุบผุบโผล่โผล่อีกแล้วอะไรเงี้ยนะคะ กวางขอไพ่เพิ่มไพ่อยากบอกอะไรคะนี่มีไพ่10ไม้นะ10ไม้แล้วก็6เหรียญค่ะตามด้วย Magician ค่ะ เหมือนก่อนหน้านี้ที่กวางพูดไปว่าคุณสองคนเนี่ยอาจจะมีความแบบไม่ค่อยเข้าใจกันเพราะว่าไม่ค่อยพูดเรื่องของความรู้สึกไม่ค่อยแบบชี้แจงในสิ่งต่างๆที่มันเกิดขึ้นนะคะหรือว่าชี้แจงไปแล้วอ่ะไม่ค่อยฟังเท่าไหร่พอไม่ฟังเนี่ยคุณก็รู้สึกว่า ไม่ต้องพูดแล้วกัน เก็บไว้ข้างในแล้วกัน ให้มันเป็นไปตามธรรมชาติอะไรแบบประมาณนี้นะคะมันก็จะมีความหนักใจค่ะ มันจะมีความเหนื่อยใจแบบเนี้ย พอมันเหนื่อยใจเงี้ยเดี๋ยวมันจะ เขาเรียกว่าไงอ่ะมันจะทุกข์ใจไปเรื่อยๆค่ะ ถึงแม้จะมีความสุขก็จริงแต่ณเวลาโมเมนต์หนึ่งที่คุณอยู่คนเดียวอ่ะคุณจะนึกถึงความทุกข์นี้ขึ้นมา ดังนั้นถ้าเกิดว่าเราไม่อยากที่จะนึกถึงความทุกข์นี้แล้วอ่ะ ถ้าเป็นเรื่องที่ต้องชี้แจงถ้าเป็นเรื่องที่ต้องคุยกวางแนะนำให้คุยเลยดีกว่าค่ะแต่ว่าคุยหลัง16นะ หลัง16 17ธันวานะคะแล้วเดี๋ยวจะดีขึ้นถ้าคุยในช่วงนี้จะไม่ค่อยได้รับคำตอบอะไรสักเท่าไหร่หรอกค่ะ นะคะนะแล้วกวางก็มองว่าความรักความสัมพันธ์นี้มันจะไปต่อได้แล้วแบบเขาจะทุ่มเทให้กับคุณมากๆเลยไพ่6เหรียญเนี่ยคือเป็นความสัมพันธ์ที่พร้อมที่จะทุ่มเท ประมาณนี้เลยนะคะ กวางขอมุมมองของเขาด้วยนะคะมุมมองที่เขามีต่อคุณ มาดูมุมมองความรักความสัมพันธ์ของเขาที่มีต่อคุณกันนะคะว่าเป็นอย่างไรบ้างค่ะมีไพ่7ดาบขึ้นมาค่ะแต่ในลักษณะที่กลับหัวนะคะแล้วก็9เหรียญค่ะแล้วก็ไพ่เดทนะคะ ในตอนนี้ใครที่มีความรักความสัมพันธ์ที่แอบคุยกันอยู่แล้วเขาก็ยังไม่ได้ให้สถานะหรืออะไรแบบนี้นะคะกวางมองว่าณตอนนี้ เขาต้องการให้มันชัดเจนมากขึ้นเขาไม่อยากแอบคุยอีกแล้ว เขาอยากจะให้เกียรติคุณนะเห็นไหมเป็นผู้หญิงที่มีค่าเลิศเลอมากๆนะคะเป็นผู้หญิงผู้ชายได้หมดค่ะ ตอนนี้เขาอยากกลับมา คิดทบทวนตัวเองแล้วก็อยากให้เกียรติคุณ นะคะ อยากทุ่มเทให้กับคุณอีกครั้งหนึ่งแล้วก็อยากที่จะเริ่มต้นใหม่ ส่วนใครที่มีความสัมพันธ์ใน toxic แบบเขาอาจจะไปแอบคุยกับใครสักคนหนึ่งนะคะหรือว่าทำอะไรที่มันไม่ซื่อสัตย์แอบทำอะไรลับหลังลับๆล่อๆนะคะ ปัญหาเหล่านั้นน่ะเขาจะจัดการโดยการ เขาจะไม่เอา คนนั้นแล้วอ่ะ เขาจะไม่เลือกคนนั้นนะคะเขาจะกลับมาหา number one แบบคุณค่ะแล้วก็ให้เกียรติคุณเต็มที่ไพ่เดทคือการจบปัญหาค่ะปัญหาที่มันเกิดขึ้นทั้งหลายแหละเนี่ยมันจะหมดไปในท้ายที่สุดเนาะ เดี๋ยวเรามาดูเรื่องของความรู้สึกกันค่ะกวางขอความรู้สึกที่เขามีให้คุณนะ มีไพ่4เหรียญค่ะ ตามด้วย3ไม้ค่ะ แล้วก็8ดาบค่ะตัวเขาอะความรู้สึกของเขาเนอะ ถึงแม้เขาอยู่ห่างออกไปถึงแม้ความรักความสัมพันธ์นี้มันอาจจะเป็นความรักที่มีระยะทางนะเขาก็ไม่ได้อยากที่จะปล่อยคุณไปนะ เขาอยากที่จะเก็บคุณไว้คนเดียวค่ะ ไม่ว่าจะอยู่ในรูปแบบไหนความสัมพันธ์แบบไหนนะคะตอนนี้ เขาไม่ได้อยากที่จะปล่อยคุณไปเขาอยากให้คุณอยู่ในชีวิตของเขาทุกวินาที นะคะ อย่างที่กวางบอกไปนะ ตอนแรกว่านิสัยของเขาอย่างหนึ่งที่มีคือเจ้ากี้เจ้าการชอบ control นะคะ เนี่ยมันก็อารมณ์ประมาณนี้ค่ะ เขาอยากที่จะ control ทุกอย่างบังคับควบคุมกอดคุณไว้ ไม่ให้คุณไปไหน ห้ามมองคนอื่น อารมณ์ประมาณนั้นเลยนะคะ แล้วก็ถ้าคุณเดินไปเที่ยวไหนนะ ถึงแม้คุณจะตึงๆกันอยู่นะ ทะเลาะกันอยู่นะคะ แล้วเขาก็ไม่งอคุณนะ แต่เขาเห็น ถ้ามีคนมามองคุณปุ๊บ มือมาจากไหนก็ไม่รู้นะคะ มือมาจากไหนไม่รู้ก็จะเข้ามา ส่วนถ้าเป็นคุณผู้หญิงเนี่ย ผู้หญิงก็จะแบบเข้าไปรีบชิด อะไรแบบนี้ก็เป็นไปได้ คือห่วงอะ ต่างคนต่างห่วงก็เข้าใจแหละ นะ อ่ะ กวางขอไพ่แนะนำหน่อยจ้า ขอไพ่แนะนำ ขอไพ่แนะนำ ไพ่แนะนำบอกว่า soul connection รู้สึกไหมว่าคุณกับเขาเนี่ยมันมีอะไรบางอย่างที่แบบเวลาห่างกันไปแล้วอ่ะ มันก็ยังรู้สึกถึงกันตลอดเวลา และยิ่งเวลาเจอกันครั้งแรก เวลาพูดคุยกันเนี่ย โอ้ยทำไมเหมือนมันรู้จักกันมานานเหลือเกินน่ะ เคยรู้สึกไหม ความสัมพันธ์เนี้ยที่มีอยู่มันอาจจะเป็นแบบนั้นก็ได้นะคะ หรือไม่คุณอาจจะมีแบบชอบฝันถึงเขาบ่อยๆ เดจาวูเกี่ยวกับเขาบ่อยๆ เนี่ยแหละ ความรักความสัมพันธ์ที่มันเป็นในระดับแบบจิตวิญญาณ ปล่อยกันไปไม่ได้ นะคะ นะ ก็ควรค่าแต่แก่การรักษาไว้เนาะ ว่าขออีกหนึ่งใบนะคะ เขาบอก effort ค่ะ ก็คือความพยายามในช่วงแรกที่เราเปิดไปถึงสถานการณ์ความรักปัญหาของคุณที่เกิดขึ้นเนาะ มันมีความเบิร์นเอาท์อ่ะ มันมีความเบื่อหน่ายซึ่งกันและกัน ถ้าในเมื่อมันเบื่อหน่ายซึ่งกันและกัน ทำยังไงเอ่ย ให้มันไปต่อได้ ให้มันคึกคืนได้ เนี่ย ไพ่เขาบอกให้รดน้ำค่ะ รดน้ำการเติมความรักค่ะ อาจจะนึกย้อนไปช่วงแรกๆที่เคยเดทกัน ลองชวนไปทานร้านอาหารร้านนั้นก็ได้ที่เดทกันครั้งแรกอ่ะ แล้วอาจจะพูดถึงในเรื่องของครั้งแรกที่เจอกันเป็นยังไงบ้าง ดึงความรู้สึกนั้นกลับมา เอาความรู้สึกนั้นเอามาใช้ให้เป็นประโยชน์ ว่า เอ้ยเธอ ตอนเธอเจอครั้งแรกเนี่ยเป็นยังไง รู้สึกยังไง อะไรแบบนี้นะคะ นะ หรืออาจจะเป็นวิธีอื่นๆก็ได้นะ อาจจะเป็นอะไรที่ แสดงให้เขารู้ว่า เราเนี่ย ยังนึกถึงเขาอยู่ตลอดเวลา การแบบ ถ่ายรูปมาให้เขาดูนะคะ หรือว่าการที่เราไปเดินห้างซื้อของ เห็นอะไรก็ลองคุยกับเขาเนี่ย นึกถึงเธอเลย อันนี้น่าจะเหมาะกับเธอนะ อะไรแบบนี้นะคะ คือการชวนคุยเนาะ ชวนคุยแล้วมันก็โอเคว่ามันก็กระชับดีอ่ะ ก็จะเพิ่มความรักความสนใจได้ อย่างดีนะคะ ขอไพ่ ขอไพ่ข้อความนะคะ เปิดข้อความ ข้อความอะไรเอ่ยที่เขาอยากจะบอกกับคุณนะคะ เขาบอกว่า soulmate ค่ะ <laughs> เขาบอกว่าเขาเนี่ย เหมือนตอนนี้ได้เจอ soulmate ของเขาแล้วแหละ อารมณ์ประมาณนั้นน่ะ เมื่อกี้ soul connection เนอะ อันนี้คือ soulmate จ้า ขออีกหนึ่งใบนะคะ เขาบอกว่าเขาคิดถึงคุณมากมากตอนนี้ นะ เขาคิดถึงคุณมากมาก คอแห้งมาก อีกหนึ่งใบนะคะ เขาบอกว่าเขาอยากที่จะเจอคุณอีกครั้งค่ะ คุณขา นะ บางทีอาจจะเป็นตัวคุณหรือเปล่าลีลาไม่อยากจะให้เขาเจออะไรอย่างเงี้ยนะคะ <laughs> ก็ถ้าเกิดอยากจะไปต่อก็ลีลาให้น้อยๆลงนะคะ ถ้าเกิดลีลามากเนี่ย แล้วยิ่งเขาเนี่ยไม่ค่อยมี common sense นึกออกปะ ไม่คิดอะไรเองไม่ค่อยออกอ่ะ ดังนั้นถ้าเราแบบเนี้ยเชิงมากอ่ะ เดี๋ยวเขาจะไปแล้วนะ นะ ไว้เชิงแต่พอดีนะคะ แต่ก็ไม่ต้องเปิด โอเพนมากเกินไปนะคะ เดี๋ยวเขาจะกลัวเอานะคะ วันนี้ก็จบไปแล้วค่ะ สำหรับชาวราศีมังกรในเดือนธันวาคมนะคะ ส่วนท่านใดที่สนใจดูดวงส่วนตัวกับกวางนะคะ มาเลยมาคุยกันนะคะ ก็จิ้มลิงก์ด้านล่าง หรือไม่ก็สแกน QR code ด้านริมนี้นะคะ วันนี้กวางต้องขอตัวลาไปก่อนค่ะ บ๊ายบาย อย่าลืมกดไลค์นะ